สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับขอบสังเวียนมวยกรงนะครับ หลังจากไฟท์ซุปเปอร์เล็กกับแฮกเกอร์ตี้ต่อยกันผ่านมา รถถังให้ความคิดเห็นหลังไฟท์ว่ายังไง เรามารับชมกันเลยนะครับ ก่อนจะไปฟัง ผมฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารมวยนะครับ รถถังจิตรเมืองนนท์หลังได้ดูไฟท์แฮกเกอร์ตี้กับซุปเปอร์เล็กต่อยกันที่ผ่านมา หลังจากแฮกเกอร์ตี้แพ้น็อกซุปเปอร์เล็ก 49 วินะครับ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าใช้ศอกพิฆาตเอาชนะน็อกโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ยกแรกกระชากแชมป์โลกมวยไทย รุ่นแบนตัมเวทมาครองได้สำเร็จ และกลายเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก 2 เส้น ประกอบด้วยมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทและคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท ล่าสุดรถถังจิตรเมืองนนท์ยอดมวยชาวไทยได้ออกมาพูดถึงไฟต์นี้ว่า ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ซุปเปอร์เล็กด้วยนะครับ ผมบอกแล้วว่าต่อให้แฮกเกอร์ตี้หมัดหนักก็จริง แต่ออกหมัดมาเจอซุปเปอร์เล็กดักศอกก็แค่นั้นเอง แฮกเกอร์ตี้เป็นคนที่ใจนิดเดียวครับ ถ้าโดนหนักๆเมื่อไหร่แฮกเกอร์ตี้ไปทันที ซุปเปอร์เล็กดักศอกได้แม่นมากๆ ผมขอชมเลยครับ เขามีสติตลอดเวลา ส่วนเรื่องคู่ชกคู่ต่อไปของซุปเปอร์เล็ก ผมมองว่าน้องโอฮาม่ามวยไทย และอีกคนคือนิโคคาริโลครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คิดเห็นยังไงกับรถถังพูดแบบนี้ และอยากให้ไฟต์ต่อไปซุปเปอร์เล็กเจอใคร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าซุปเปอร์เล็กน่าจะเจอนิโคคาริโลครับ เดือนธันวาสิ้นปีนี้ครับ จะเป็นไฟต์ชิงแชมป์ที่ใหญ่มากเลยครับ แต่ถ้าซุปเปอร์เล็กเจอน้องโอฮาม่ามวยไทย ผมรับรองเลยครับว่าสงครามแลกแข้งกันแน่นอนครับ สาดแข้งกันไม่หยุดแน่นอนครับ น่าชมทั้งสองคนเลยนะครับ ส่วนไฟต์ต่อไป รถถังจิตรเมืองนนท์จะเจอกับจาคอบสมิธนะครับ นักชกชาวอังกฤษนะครับ ต้องรอติดตามชมกันเลยนะครับผม